ให้ฮอตบอสนูพุ่นน่ะบอสนกพุ่นน่ะกูเชียร์แล้วกูมีแรงสิเคลียร์น้ำเล่ากันมานั่น
โอ้ย ไอ้วัด
ไปใส่
คือเรียนเร็วแท้
มียังสีเขี้ยบ่มา
อัน
ยางมาได้ยินแต่คำว่าสีเขี้ยสีเขี้ยหมายความว่าไง
ยะ
อันคอยว่าคอยสิเฮ็ดธุรกิจยานางซื้อๆดอก
เอียก่อ
ธุรกิจนามยานาง
น้ำยานั่ง
เอาเคียยานางนี่นะ
โอ้เออแล้วไป
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่นยังล่ะ
นี่บอบอนูบอนูน่ะ ปาด
เป็นเจ้าไหนค่ะ
มันคือพญายหยาพญายใหญ่หนาย่าน
โอ้
หนาอีหยามันคือคอนเท่คอนกีนหัวกะแล้วแต่เบิ่งแน่
นี่
แม่นี่แม่ ป้านั่นแหละอยากให้สร้างแต่งหนา
เออเออ
โอ้ยเอิญผู้นั้นผู้นี้พอถือใจ
เออ
ลีโอมาแต่งให้แม่หน่อย
อ๋อ ต้องรีโอผู้เดียวเลยติ
เออเพราะเขามาหอดเขาจมไห้จมผักจมแหน่จมอย่างบ่พ่อ
จมแรง
เขาดึงนางหัวลงสีละ
มันแต่งยากหลาย
เคียมสังอาบีบใส่บีบใส่กระต่วยแม่
เออ
นายังมาคือถนนค้นกีนหัวประเทศปะนะ
เครียดหลายว่าผู้ชายแต่งหน้าให้เฮา
เออ
เอ้ยกระเบิกเจ้าของเนี่ยเนาะมันสิสมเขาอยู่ตี
เสียงหัวข่อยมาขึ้นไอ้บอยแต่สู
เตง
เงียบคักแต่
ครับเตง
คิดถึงจังเลย
สีมาเต็งมาเหม่มีอย่างก่อนเขาสั่งกะปล่อยมาแท้
ปล่อยมาใส่
อ่า
เขาแต่งหน้าให้ฉันซื้อๆทักไอเขียดนอริโอแต่งให้ก็ซื้อ
ข่อยมาเสียดายสุดเทสุดงามๆเพียงไม่ตัวข่อยใส่เนี่ย เจ้าเนี่ยมาหมอก็มาผ่าพระเวทพุนา
อุ้ยป่าพระเวทเลยสิ
เออ มาศูนย์แท้ พะเนี่ยตุกข่อยบ่ได้เอาชุดมาเด้อุ้ยเหลือแต่สูสิหาบ่หาล่ะพะนะ
เออเออ
เออ
โอ้ยเจ้าของมีดละมกไว้ใส่ผู้เดียวเนาะ
โอ้ยสุดแบบแต่งตัว
อ้าวไม่หวั่นไม่หวั่นมามาพุ่นแล้ว มาจากนอกพุ่นได้นี่มาจากนอกพุ่นได้นี่
เออ
นอกใส่
มาซุมาคือซุปเกเท่า
ว่าคักบาเนี่ย
เกียรติเท่าพ่อนบนบัง
เห็นว่าเป็นหมู่กันกระดาเฮาว่าสันดิ
เดี๋ยว ดูถูกครั้งเนาะแม่เนาะ
เป็นยัง
เป็นหมู่กันจังไหนน่าเจะของเถ่าว่ามันหาสิบ
มี
เอาสิวันนี้วันนี้วันนี้
เออไปไป
เออเออเออไปจึงใส่กันเลยจึงใส่กันเอาซูมครับกล้องซูม
แฟนๆหมอลำเสียงวิหก และแฟนๆหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงและแฟนๆหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ ใครแก่กว่ากัน
เจ้าแล้วเนาะ
ยิ้มใส่กล้อง ยิ้มใส่ไผ่ตีนกาอะไรก็กัน
เดี๋ยวก่อนพิสูจน์
เอา
แม่ ผู้ใดบ้านพ่อใหญ่โนนี่เท่าก็ลายกมือเนี่ยขอเสียงแน่เร็ว
เอ้า อุ้ยอุ้ยบ่มี
บ่บ่
เขาบอก
บ่มี
เขาบอกกล้าออกเสียงเขาญาติเราไล่
วายบ่มีดอก
อย่าเฝ้า
ออก
หัวหน้าข่อยเราบ่เฒ่าจักเทีย
แม่เราจิบอกว่าได้ บอกว่าได้ คร
ผู้ใดมาวัดศิวดัลเถาก็ดู
บ
ขอเสียงนะครับ
เออ ชัดเจนชัดเจนแล้วล่ะ
สาธุเด้อ ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ ขั้นแม่ว่าว่าหันเป็นความจริงเนาะ
เออ
หูอยู่หรอกว่าตัวน่ะนะ โอ้ยเนาะ
อีแม่ละหูอยู่ว่ากันละห้องละห้องว่าฉันเถ่าอันบ่
เออ
พุ่นค่ะ เบิ้งกะสิมาเบิ้งฟรียังสิมาวาลูกอยู่แล้วมาวาดิเออ้
โอ บไดเทมันถือบังคับเนาะแม่เนาะเอาบ่ว่ากัน
เนาะ ส่วนพี่น้อง ส่วนพี่น้องเพิ่นเขากลุ่มไป
เจ้าจะไปจะไปเขาเพิ่นเขาแล้วละละ
ยังก่อ
เพิ่นเขาแล้ว
ผู้เพิ่นมาหัวตะมาเบิ้งเดี๋ยวเขาเห็นหยัง
บ่เขามาหนีซื้อๆแม่บ่หันแม่
<laughs> ส่วนพี่น้องเพิ่นเขากลุ่มแน่
พี่น้องครับ
เอานัดเขาไป
เอาให้ไป บัตรเท่าใดก่อค่อยลืม
โอ้ยเนาะ
ร้อยสามสิบแปดบาท
จะเป็นบ่ทำกันบ้านเนาะโอ้ยเนาะ
ครับครับก็ได้ดอกสัน
เอาไปใช้
เอา
ว่าถ้าได้หอดย่ำไป
เออกะว่าเนาะว่าคักว่าเนี่ย
เอาให้น้องนัดเว้าดีกว่า
เอา
วัดดิบ่พานให้น้องนัดดีกว่า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่พี่ เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับเด้ออย่าลืมซื้อบัตรของกลุ่มเด้อครับผมราคาหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทครับเดี๋ยวไปเจอกันในกลุ่มปิดรับรองว่าความสนุกความม่วนรอพี่น้องทุกๆคนครับผมขอบคุณครับ
ครับ
อ่า
เอาประธานัดบอกเขาคือตบมือไหล
เออ ไป
เอาข่อยอีกเตีย
เอา ฮอดเจ้าแล้ว
โง่ดี
เอา
ฮอดตาเจ้า
ๆเว้าดีๆคือเมี่ยงเขาว่านี่
เออ เฮ็ดเฮ็ดแน่หัวหน้า
เป็นฮอดหัวหน้าสาวหน่อยลำเพิ่นโชว์เฮ็ดดีๆมันสิเบิ่งลูกน้องบ่คุ้ม อย่าพาแตลูกน้องกินเหล้าหลายคือกู
ดีๆ โอ้
เอา
ย ดีๆเอาเพิ่นบอกให้ว่าหยังสั่นมัน
คือวางสั่น โอ้ย
บอกให้เว้าดีๆเนาะ
บอกให้ว่าเซิ้นส่วนดีๆให้เอิ้นคนเขากลุ่ม
โอ้ จักแหลงว่าเว้าดีๆเว้าดีๆ
เอิ้นคนเอิ้นคน
โอ้ย
เนาะ อีแพอีมอครับ
อีพ่ออีแม่
โอ้ย
อีพออีแม่ครับเด้อนะครับผู้ใดบ่ท่านเฝ้าเขากลุ่มให้เขาไปแน่นะครับเหมามากเลยกระไดพละสิบยี่สิบบาทบัตรราคาหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า จ้า
นะครับคุ้มหลายมื้อนี่สาวหน่อยเพชรบันแพงมากกับสาวหน่อยลำเพิ่นเชล
เออ
ว่าเสียเป็นน้องอุ้งอิงกับมา
จ้า
บอสโจกับมา
แมน
จ้า
น้องน้ำหวานกับมา
จ้า
เออ
น้องหมิวก็มา
ค่ะ
ครับ
น้องน้องนัดกับมา
แมนบ่ว่าจะเป็นพี่สูไซใยออมแอม
มาบอ
เออมา
บ่มา
อ้าว
เอา
มาซ้ำนี่มากันฮะ
สูกู กูสร้างออมแอมกับอันพี่สูปานนั้นเอาแย่มาแน่
เป็นอย่าง อันเพิ่นซ้อมเพิ่นซ้อมเออบ่ว่าเพิ่นดอก
ตี เออซ้อมกับซ้อมเพื่อนอันนั้นเนาะ
เออบ่ เออบอสโจบ่ให้มาซื่อๆฮะ
เออนั่นล่ะ ปาเฮาออกไปเตรียมตัวเฮ้ย
ไม่
เอาอีหลาคือมาไว้เถอะ
ที่จะแนวให้ตื่น
ขอโทษค่ะอย่าตื่นหนู <laughs> เพราะเห็นหน้าหนู
อีหล่ามาแต่คุณ
มาแต่มาแต่ใส
เออ
เฮ้ยยังไปกูแก่เพราะท่านเนาะ
โอ้ยจังนะไปเล่นน้ำตกแล้วมันฝังตาไปสิพาไปเล่นหมองน้ำตกใสงามงาม
เออเป็นจังไรแบบใสบ่
ไปหอดเลี้ยงเออเฮอกลัวแม่น้ำปลาสิมาเนาะสู บ่กล้าเล่นแล้วเนาะ โพดโพดซะเบย
เบาซะลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณา
อีหล่าเตือนไปลูก สุดแน่นบ่ลูก
อันเอาไม่ก็ได้ค่ะ
เออเอาไม่
เออไม่เอาไม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
จังสี่นี่แม่เพิ่นใจสิฟ้ากดเขาไว้สวัสดีครับเพิ่นเทั้งกดเทั้งรับไปเลยได้มั้งนะเพิ่นกำลังสิโอน
ค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกค่ะ
ขี่เลยสิสัว
อัน
โอ้ย
พี่น้องคนใดว่าท่านเขากุ้มก็อย่าลืมเขากุ้มนะคะ
อ่า
วันนี้เอ่อวันนี้ราคาบัตรบ่ค่อยแพง
จ้า
ร้อยสามสิบเก้าเอ้ยร้อยสามสิบแปดบาท
ลดบาทหนึ่งลดบาทหนึ่ง
ลดบาทหนึ่งค่ะ
ลดบาท
มาเบิ่งยี่หลากับพี่อุ๋งอิงแล้วก็
จะว่าเอาซักข่อยบานะนะ <laughs> ให้ลูกเขาได้เบ้าเอาเองก็ได้ดอก
เอาเขาว่าว่าเป็น
ซิมหูจังไหนได้ยินหน่อยสี่คน
เอาได้คิดซีกันติเปียงมันบ่ออกไหม
สี่บ่ทันได้อีแม่ก็ได้ยินน้ำพุ่นน่ะ
อย่าไปข่อยบอกน้ำกล
ไหม
โอ้ย
มันบ่ออกไหม
แม่นบ่
เอานี่แหละเวลาที่เขาส่งซิกกันเขา
เออ
กูก็ที่ยืน
คน
ฉันก็ที่
ย่า ทำไมไม่หาชุดให้ลุงวัดใส่ดีๆหน่อย
เนาะ
อีพ่อหนู
ลานวาสุดเจ้าใส่พอดีพะนะ
พี่โมก็เหมือนกัน
อ้าว
ใส่ชุดอะไรให้มันเขินน่ะ
มันมันไม่ได้เขินเป็นสไตล์
เขินมันไม่ได้ว่าหรอกลูก
เป็นหยังคะ
มันยับ
อันนี้มันเป็นลายชุดมันเป็นลายชุด
เออไปดีไซน์เขา
เออ
จากกลัวมันบลีดเนาะ
เอากันเลียดมากก็สีได้ท่วงตีเนาะ
เออ
เออใครโยนว่าคนทวง
ว่ากันอยู่ในเวลาจักโมงแล้วนี่เฮ้ย
ตอนนี้
พ่อคุ้มปิดแล้วเปล่าครับ
สองทุ่ม
อ๋อ
ห้าสิบแปดนาที
จ้า
อีกสองนาที
อีกสองนาทีก็สามทุ่มแล้วเนาะนะครับใครก็รู้
ถ้างั้นเอาไว้ บอ เข้าสิเข่ากลุ่มปิด
เดี๋ยว ถามถามอีหล่าถามพ่อดูพ่อสิไปบ่นี่พ่อสิลงมาบ่นี่
เฮ้ยพ่อเอ้ย
เอ
ย่ำได้สิมาเนาะ
นั่นแหละ
ย่ำนั่นนะเฮาไปขี่กะเล่งเฮา
เออ ฮัลโหล อีหล่าไปขี่กะเล่ง
เมน
เออมานี่ พ่อว่างได้ป่ะนี่
พ่อบอกว่า
รีบรีบหน่อยใช่ไหม
รีบๆหน่อยแล้วก็ร้องเพลงลูกเอ้ยทำแม่ อะไรประมาณนี้ พ่อ พ่อ สิมาไปนี่
เอาพอพอแล้วแล้วกันแล้วสิลงไป
ดวนดวน
ฮะ
ดวนให้เวลาหนึ่งวิ
ว่ามันจะ ถ้าเป็นเขียวพอแล้วมันจะขวางขี่ประสันจะว่าจะเคลียร์แล้ว
อ้าว
เอ้ากระบัดย่ำนั่นพ่อยังเลงหลายอยู่
กระเล่นนี่พ่อแล้วแล้วกำลังเรียนไปนี่นะ
เร็ว
กำลังเท่ากับ
ไปกำลังแลนไป
กำลังแลนไปเพราะท่านไหนออกเฮียน
กำลังเนี่ยไปอันเสียงปากก็ยังกำลังท่ารีบ
จังสั้นแล้ว
ค่ารีบอยู่
อยู่นี่เมีย โอ้ยเนาะ
บัดนี้ขันบ่ถามก่อนนี่สมมติว่าเขาลงไหลปั๊บแมันบ่
เอาก็มาทาคอย
เออกสิแลนมาได้ไหมก็เอาจังซี่นะ
เออนั่น นั่นเออ
เออ
โอ้ยนอนนะครับเอาแต่ได้พี่น้องนะครับอย่าลืมเข่ากลุ่มนะครับเป็นกำลังใจให้เด้อตอนนี้พี่น้อง
เออ เอาจังสี่ซะข่อยว่า
จ้า
ว่า
ถ้ามานั่งทะ
อ้าว
สองพอลูกเนี่ยไปจังไดจะมาจะเอกันดีแท้
เออ
อ้าว
เออ
สวัสดีครับ
<laughs> หยุดฟังลมหายใจ
โอ้ยเมียพี่น้อง
เออ
อันเจ็บอยู่รถแต่งผมไม่หลายคน
เออ
เออ
เราว่ามือนี่โจทย์นัก
เออ
มิตรพัวหัวโอกโอกก็สั่น
<laughs>
แล้วว่าเจ้านัด
ว่าเจ้ากับข่อยน้ำนี่แหละ
แต่เมื่อวานนัดจังไหนนัดที่ผมไงกันโด
หุบปากเนี่ยนะ
โอ้ยเนาะ
ผู้ใส่บางยังละถึกเบิร์ด
หลายคดีเราเด้อเจ้ามือนี่
อืม
อายุตั้งหันกระดากันก็แม่งยวัดเลี้ยงบักลี่โอแต่งไหนแม่งกินุ
เออ เออ
ที่แรกแม่งกินุที่แรกแม่งยวัดกระดากับบักนัด
เออ
บ่ได้อยู่ดีจะเทียมือนี่
เออจะซื้อพญาโนเจ้าเย็นจะเห็นหนาจังสันเถาะ
ไปยัง
มันคือหนาหมาเขียดโพดว่า
เอาเจ้ามาหาว่าแม่ข่อยเป็นหมาติ
หนาหมาเขียดจังสี่เหรอ บอแมนเออ
ติ
เออ
ปาลูก
บักลิโอบาดบักลิโอจับหน้าเฮาอันแงนหน้าเฮาขึ้นปาด เฮ็ดหน้ามาคือจังแต่งหน้าหมาแต่พะนะว่า
เธอกับเฮ็ดให้เขามันใส่ บักลีโอเทสผมเห็นบ่มันจับหัวเจ้าบ่เธอเบิ่งผู้ชายหยุมหัวฉันเหรอว่าจังซั่น
<laughs>
มันเป็นมันเป็นแนวดีอยู่จะมาย่องใส่กัน
เขาละทื่นนะห้องสี่ไม่เอาเอ้ยเขาขางจะคล้องคัก
เออ
อย่าทวงเขาทวงไปเบิดแล้ว
หนู หนูเห็นประวัติไหมลูก
<laughs> มันเป็นแฟสั้นมันเป็นแฟสั้น โอ้ยเนาะ
เอาพี่น้องครับวันนี้เชิญชวนพี่น้องนะครับถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆนะครับผมดีใจหลายนะครับที่พี่ชายนะครับผมพาทีมงานมาเยี่ยมมาหยามเคยตั้งแต่นะครับผมไปไปหาอ้ายนะครับแต่เทนี่ขอบคุณนะครับพี่โจยมนินทร์แล้วก็พี่วัดศิวดลนะครับน้องนัทน้องอุ๋งอิงทีมงานสาวหน่อยเพชรบันแพงที่มาสั่งความสุขนะครับร่วมจอยกันกับหมอลำเสียงที่หกให้พี่น้องในมวลในมือนี้พี่น้องกดลิงก์ด้านล่างนะครับตามเข้ามาในกลุ่มเขามาเบิงโชว์มือนี้นะครับผมนพศกรกับวัดศิวดลกับจีฟิชเชอริงร้องเพลงน้ำกันพร้อม
ครับผม นี่ครั้งแรกพี่น้องครับสิลองเพลงน้ำกันฝากติดตามฝากในกลุ่มเอาช่วงนี้เวลาหมดหมดไปแล้วก็ขอบคุณครับไปแล้วครับ
แม่น เอา
อ้าว
เอา
ครับ
ไปอีดีบอก
ไปกะฮู้ว่าสิไปอยู่กับเบิ้งหมู่เบิ้งพวกเนี่ย
เอา เอาเห็นว่าตรงเวลานะสามทุ่มนะสามทุ่มนะกำลังสี่
โอ้ย
เอาขอพิษดิ
เพื่อเอาคอยออกหน่อยเถอะ
เอาออกซ้ำนั่นแล้วจะไปพอกันกุ้มปีดบอกเพลิน
เออ
เออ
ออกซ้ำนี่ล่ะจะไปพอกันที่กลุ่มปิดนะครับตอนนี้พี่น้องคอมเมนต์หลายแห่งว่า
เออ เออ
เออ
ธนาคารล่ม
เอา
เอา
โอนเงินไม่ได้
แมนกรุงไทยข่อยกระเป็นข่อยบาอยู่
ถ้า
เอา
แมน
เอาคือวางสั่น
เจ้าเจ้าโอนไปแจ้งใครยัง
โอนใจครับเลข เลขเล่าหยาจะมาออกศูนย์แปดแปดพาไปเลขไทยก็จะมาออกโตเก้าอยู่ห้าหกมันบ่เอิดโตออกปะนั่นบ่
เราเราจมอยู่เบิดทางลำบักเราจมแบบข่อย
บ่จมยังไงเสียบอกหลายพันเนาะ
โอ้ย
โอ้ยเลขสั้นต่ำตัวนี้ว่าสัน
คันแม่นฉันซื้อเลขฉันถือดิ
เถิกหยัง
เพราะว่าผู้ชายโทรมาหาฉัน เธอห้าหกห้าหก
เขา นี่รอนอย่าหมั่นใจปะนั่นเขาบอกว่าห้าหกห้าหกนั่นเธออายุห้าหกใช่ไหมเขาถาม โอ้มั่นใจคักเนาะ
จะเป็นจะเป็น
มันใจอย่างเดียวดิ
เออ
มันหนาพอ
อย่าหมั่นถอบปันนี่
ย่างคือไปสองรอบนาเสียดขึ้นไปก็เรียกว่าโอ้กระเทยเดี๋ยวจะเตียงหนาบ่เปลี่ยนกูว่าให้ผู้ชายอีหลีเตียงหนาหรือว่าเงินแม่จากของครับ
ผู้ชายยังก่อ
ฮะ
ผู้ชายยังก่อ
ผู้ชายอีหลี
ผู้ชายแท้
ผู้ชายแท้ๆเตียงหนาให้กระเทยนี่ไหม
เออกระเทยสวย
พิจารณาเจ้าของในเด้อ
กับบอสบอสจำเป็น
เอออึกอักอึกอักบอกอึกอักบอก
กับบ่จำเป็นต้องพิจารณาอย่างแต่งเองบ่เป็นกับบ่เป็นอย่างมีคนแต่งให้อยู่
มนต์อำซ้ำบอกไม่แม่บิวแม่บิวแม่บิวทาปากสไตล์อัพให้หน่อยว่าสัน
โอ้ย
ปฏิบัติปากสไตล์อัพมันยังระเบิดปากจากความวันฟ้าหมอหนึ่งแม่บิวไม่เงี้ยอันนั้นกันยังบ่หามกันทาเบิร์นเบิร์นคุณนุทาเบิร์นเบิร์นทาเบิร์นเบิร์น
แต่ว่าเขาเหมือนดารานะ
ดาราอ้ำพัชราเหรอ
ไม่ใช่
ดาราอะไร
แม่โสวัต
เมื่อกว่าไปเนาะวัดเนาะ
คืออีหลีเด
เป็นตาสั่งเนาะ
เนาะคะ
ยานุสวยไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ้าวหลานกับว่าคอขางดิ
เอ่อหนูติดอย่างหนึ่ง
ติดอะไรคะลูก
แล้วก็ติดที่เดิมทำไมขอบตาทำ
อะไรนะ
ทำไมขอบตาคุณย่าดำจังคะ
พี่ลีโอปิดไม่สนิทค่ะ เมื่อคืนย่านอนตีสี่ตีห้า
ทำไมคุณย่าไม่นอนล่ะคะ
นอนไม่หลับลูก
ทำไมถึงนอนไม่หลับหรอคะ
ไม่รู้มันนอนไม่หลับเฉยๆไม่ได้คิดถึงใครนะ
อืมอันนี้บอกว่านี่
ยังไม่ได้ถามเลยพ่อร้อนตัวมาก
บอกหรืออวดหรืออะไร ยังไง เออเนาะขอโทษเด้อ
เออ
เอานี่ลงให้แน่
ฮะ
เอาเอานี่ลงให้จะข้างในยกข้อนี่
ไปอย่าง
ไหนทำไม
เอาเอาเจ้ากับพ่อได้ใส่ผ้าหลวงปู่หมันได้เนาะเขาจะมาหมันคักหมันแน่แต่สันเดียโอ้
มันอีหลี
เออ
มันบ่มีมือแต่ง
โอ้ยจะเป็นกูไม่เข้ากัดคักแน่เนาะ
เอาสมมาบางคนเหรอล่ะแม่
แหกแหกบ่หมาแต่ต้นแบบเขาแต่งหน้าหมาดิล่ะกูก็เลยเป็นหมาแต่ต้นเขาเลยมากัดกูบัด
มันก็คืออีหลีเนาะ
นาย
เอาพอกันในกลุ่มปิดนะครับสำหรับมือนี้บัตร หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทฝากพี่น้องด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาแน่นะครับโดนๆนะครับบอสโดนๆเป็นครั้งแรกที่บอสโจ แล้วก็น้องอุ๋งอิงนะครับมาเยือนที่บ้านเสียงวิหกเป็นครั้งแรกนะครับ แต่วัดกับพระนี่มาดูแล้วครับนะว่าเป็นอย่างน้อยจะในหนาเก่าๆ
เอาแต่แต่ว่ามาอะไรเขากับมาอยู่ไหม เถียงหน้าจนเปลี่ยนตะปูเรือนเหมือนเหรอ
ไก่พญาไทยเบิดหลายตัวแล้ววัดกับ
อย่าปาก
อ๋อ
พ่อเขาเลยสิรู้ว่าขอยรักสมูกิน มือหนึ่งอีฮาโยจับบ่ได้จะว่าไห่กลางทงไก่เมียงอย่ามาเก่งเถอะว่าซะมึงมึงเจ้าของไก่ก้อนสะดอกกันเลยว่า
เออเอาโอเค เจอกันในกลุ่มปิดนะครับ บัตร หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท เข้ามาให้กำลังใจพวกเรากับเสียงวิหก และสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำ